รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลผมบินบรรลือฤทธิ์ครับ
ผมเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ครับ คุณผู้ชมครับ เคสในวันนี้ของเรานะครับ เป็นผู้หญิงแกร่งอีกแล้วครับ ปกติเราจะเห็นสามีภรรยานะครับ ช่วยกันทำมาหากินเพื่อเลี้ยงครอบครัว แต่วันนี้สามีเนี่ยล้มป่วยติดเตียงนะครับ ภรรยาก็เลยลุกมาเป็นหัวหน้าครอบครัว หาเงินนะครับ เพื่อดูแลสมาชิกภายในครอบครัวถึง 5 คนด้วยกันครับ
รายการของเราตัดสินใจมาช่วยเหลือเคสนี้เพราะว่า1ความโชคร้ายของครอบครัว และ2ภรรยาขอทุนมา
อืม
ก้อนหนึ่งเพื่อจะหารายได้ให้กับครอบครัว
ครับ
ทางรายการของเรายินดีครับที่จะสนับสนุนและช่วยเหลือแต่เขาขอไปทำอะไรนั้น เราต้องมาสอบถามเขาครับ
ครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เราจึงเดินทางมาที่อำเภอหนองใหญ่จังหวัดชลบุรีครับ เพื่อมาตามหาผู้หญิงแกร่งคนนี้เพื่อจะให้กำลังใจเธอกันครับ
คุณผู้ชมครับกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญหากคุณผู้ชมไม่ทราบว่าจะเริ่มต้นอย่างไรนั้นส่งผ่านแรงใจกับพวกเขาไปพร้อมกับเราครับไปครับ
เชิญครับ
คนที่เราพบปะทั่วไปในชีวิตประจำวัน ทักทายกัน เราไม่อาจรู้เบื้องหลังชีวิตของเขาเลย ว่ามีชีวิตอย่างไร หรือมีความทุกข์อย่างไรบ้าง คุณนรินทร์เป็นพนักงานเติมน้ำมัน เต็มที่กับการทำงาน 6 วันต่อสัปดาห์ ซึ่งเบื้องลึกชีวิตของเธอต้องจมอยู่กับความทุกข์ความเศร้ามานานถึง 3 ปีแล้ว เธอเป็นเสาหลักของครอบครัวต้องทำงานหาเงินเพื่อหาเลี้ยงดูถึง 5 ชีวิตในบ้าน เนื่องจากสามีของเธอล้มป่วย
เมื่อก่อนไม่ได้ลำบากขนาดนี้ เพราะว่าทำงาน2คน ก็รับจ้างทำงานก่อสร้าง2คนมันก็ปกติดี แล้วก็เลี้ยงลูก2คนค่ะ แล้วก็แม่อีก1คนค่ะ ก็เมื่อ3ปีที่แล้วเขามีอาการป่วย ก็คือแบบเหมือน เราก็ไม่รู้ว่าเขาป่วยแล้วเขาก็แบบเหมือนเขาเหนื่อยเราก็เลยให้เขานอนพัก นอนพักไปเกือบครึ่งวัน แล้วก็ แบบเรียกเขามากินข้าวเขาก็ไม่ลุกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยส่งโรงพยาบาลแล้วเขาก็เลยหมอเพิ่งบอกว่า เส้นเลือดในสมองแตก
กว่าจะถึงมือหมอก็สายไป แม้ว่าการผ่าตัดช่วยรักษาชีวิตได้ แต่สมองส่วนหนึ่งสูญเสียไป สามีของคุณนรินทร์ต้องกลายเป็นอัมพาตไม่สามารถพูดหรือออกเสียงได้เลย
ถามว่าท้อไหมก็ท้อแต่ว่าเราก็ต้องสู้ทำงานหนักมันก็ต้องทำต้องทำให้ได้เพื่อลูกเพื่อครอบครัวถ้าเราไม่ทำก็ไม่มี
ตราบใดที่เธอยังไม่ยอมแพ้ ความหวังยังคงมีอยู่เสมอ ช่วงหน้าเราจะเดินทางไปตามหาคุณนรินทร์เพื่อต่อยอดความหวังให้กับเธอและครอบครัวกันครับ เรื่องราวของรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลในวันนี้ เป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องก้าวขึ้นมาเป็นหัวหน้าครอบครัวในวันที่สามีล้มป่วยเป็นอัมพาต วันนี้เราจึงเดินทางมาตามหาเธอที่จังหวัดชลบุรี มาดูว่าจะสามารถช่วยเหลือเธอได้อย่างไรบ้าง
เออ
นี่รู้จักคุณนรินทร์ไหม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เอานี่อ่ะนรินทร์
อ๋อนี่คือนลินทร์
ใช่ค่ะ
โอ้สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
กี่ปีแล้วอยู่นี่กี่ปี
2 ปีแล้วค่ะ
2 ปี
ค่ะ
ทำอยู่ที่นี่เป็นพนักงานเติมน้ำมันอย่างเดียว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ลินได้ข่าวว่าในครอบครัวนี่เราต้องเป็น
แล้ว
หัวเรี่ยวหัวแรง
ใช่ค่ะ
เพื่อจะทำงานหาเงินไปเลี้ยง
ใช่ค่ะ
คนในสมาชิก
ใช่ค่ะ
นี้เราลางานเขาได้ไหมขอไปคุยที่บ้านหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
ไปร้านเท่าแก่ไป
นี้เราโดนหักเงินไหม
ไม่ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็คุยกับเจ้านายได้ค่ะ
เอาลองไปคุยดูนะ
บอกปั๊บเดียวไปบอกเจ้านายเลยไปแต่พี่รออยู่นี่ไป
ค่ะไปแป๊บเดียว ค่ะ
เดี๋ยวไปบอกเจ้านายเลย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับไปเลยพี่รออยู่ไป
ออกจากปั๊มน้ำมันมาไม่นาน เราก็เดินทางมาถึงห้องเช่าของคุณนรินทร์
อ๋อหลังสุดเลยนี่เนาะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีจำได้ไหมอ้าวเฮ้ย จำได้เหรอ
สวัสดีครับ
เพื่อนรัก
ค่ะสวัสดีค่ะทุกๆคน
เฮ้ย
เป็นยาย
แม่
แม่เขา
แม่ยาย
แม่ยายเขา
จ้ะ
แม่ยาย
ตัวเขาเองอ่ะไม่มีแม่และไม่มีพ่อ
เพราะว่าเขาเสียหมดแล้วพ่อกับแม่เขาเสียหมดแล้ว
เขาเสียหมดแล้วพ่อแม่เขาอ่ะ
เขารู้เขารับฟังอะไรได้ยินหรือว่าเข้าใจอะไรไหม้
รู
แต่ก็พูดไม่ได้
แต่ว่า ไม่ได้เขาพูดไม่ได้
พูดไม่ได้
ถ้าเขาพูดไม่ถูกเขาก็ ถ้าพูดถูกเขาก็
เขาพยักหน้า รู้จักไหมคนนี้ชื่ออะไร
อ๋อ
ไกลแล้วไกลแล้วไกลจะพูดแล้ว
โอเคเดี๋ยวเรานั่งคุยตรงไหนดี
นั่นนี่ก็ได้
เดี๋ยวเราไปพูดคุย ย้อนเส้นทางว่าชีวิตของคุณนรินทร์มาอยู่ในจุดนี้ได้อย่างไร และจะสามารถช่วยเธออย่างไรได้บ้าง
ก่อนที่สามีจะล้มป่วยแบบเนี้ย มีความเป็นอยู่ยังไงบ้างแล้วก็ทั้งสองคนเนี่ยทำอาชีพอะไรกัน
เมื่อก่อน อยู่ด้วยกันก็คือแบบทำงานรับเหมาก่อสร้างเนี่ยค่ะ
ทั้งสองคนเลยเหรอ
แล้วก็ใช่ค่ะด้วยกันทำงานก่อสร้างด้วยกัน
ตอนนั้นมีลูกหรือยัง
มีแล้วค่ะ
มีทั้งสองคนแล้ว
ใช่ค่ะมีแล้ว
แล้วพอสามีเกิดอุบัติเหตุปุ๊บ เป็นไงตอนนั้น
ก็คนเดียวมาตลอด
ทุกอย่างมันล้มหมดเลย
ใช่ค่ะ
เอาแล้วอยู่ๆเขาเกิดได้ยังไงมันเหตุการณ์
คือเป็นแบบเขาป่วยเป็นอะไรนะความดันสูงหัวใจโตอยู่แล้วทีนี้ก็คือแบบว่าเราไปทำงานเนี่ยเราก็ไม่ได้เงินทำอย่างเดียวเราก็ไม่ได้เงิน
เราหรือว่าเขา
ด้วยกันค่ะ
ทำให้เกิดเครียดใช่ไหม
มันก็เครียดด้วยกันเพราะว่าเราก็ไปยืมเขามากินลูกก็ต้องเรียนเงี้ยค่ะ มันมีหนี้เยอะแยะอย่างเงี้ยที่เราต้องจ่าย
เขาก็เลยต้องเป็นอย่างนี้
ค่ะ
แล้วทำไมต้องปล่อยให้ถึงเป็นแบบว่าเมื่อก่อนนี้ถ้าเกิดว่า เราส่งโรงพยาบาลทันเนี่ยไอ้เรื่องเส้นเลือดในสมองตีบเนี่ยมันจะรักษาได้มันจะเดินได้มันจะนี่เขาติดเตียงเลยอ่ะเป็นเพราะอะไร
ใช่ค่ะ เพราะตอนนั้นที่เขาเป็นนะที่เขาล้มเราไม่รู้ด้วยว่าโรคแบบนี้มันจะมีอาการแบบไหนแบบนี้เราก็ไม่รู้เพราะว่าเขาบอกแค่ว่าเขาว่าเหนื่อยแล้วก็
อืม
ซีกขวาเขาว่าไม่มีแรงเขาบอกว่าแขนขาแขนขวามันไม่มีแรง
อืม
เราก็คิดว่าเขาว่าเหนื่อยเราก็เลยบอกว่านอนพักก่อนไหม
อืม
เราก็เลยเอาเขาไปนอนตั้งแต่6 โมงเช้าทิ้งเขาไว้ตั้งแต่6 โมงเช้าจนถึง11 โมงไปถึงโรงพยาบาลหมอก็บอกว่า ตอนนี้เลือดมันแตกเต็มหัวแล้วรอผ่า
นี่ผ่านมากี่เดือนกี่ปี
ก็ตั้งแต่ที่ป่วยมาก็ 3-4 ปีแล้วค่ะ
3-4 ปีที่ผ่าสมองเสร็จแล้วกลับมาอยู่ที่บ้านแล้ว
30 ปี
ก็เป็นแบบนี้ค่ะ
เหตุ อย่างนี้เลยเหรอ
ค่ะ
เขาเดินได้ไหมตอนออกมาจากโรงพยาบาลเดินได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ก็ต้องนอนอย่างเงี้ย
ก็ใช่ค่ะตอนแรกเขานอนจะนั่งเองเหมือนเราอย่างเงี้ยก็ไม่ได้
ไม่ได้
ต้องช่วยแล้วก็แบบเขาจับ
วันแรกที่รู้ว่าสามีเส้นเลือดในสมองแตกความรู้สึกเรายังไง
ก็ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรคิดแค่ว่ายังไงก็ต้องรอด ก็คือก็พูดอยู่แล้วว่าจะพิกลพิการยังไงเราก็จะเลี้ยงเองก็อยู่กันมาตั้ง12-13 ปีแล้วถ้าให้ทิ้งแค่เรื่องนี้มัน ก็คงไม่ได้เพราะว่า
แม่มาอยู่กับเราแม่มาอยู่กับเรานานหรือยัง
ก็อยู่ด้วยกันตลอด
ตลอด
ใช่ค่ะ
ต่อก่อนที่สามียังไม่เส้นเลือดในสมองแตกแม่ก็อยู่กับเรา
อยู่
อ๋อนี่แสดงว่าตอนนี้เราต้องรับผิดชอบถึงประมาณ4ชีวิต
อ๋อ
ใช่ไหมทั้งคุณแม่ทั้งสามีทั้งลูกอีก2 คนเราหาคนเดียวเหรอ
หาคนเดียวค่ะ
แล้วเงินเดือนเนาะกี่เดือนเท่าไหร่เอง
ก็ มีก็กินไม่มีก็ไม่กินแค่นั้นถ้ามันไม่
ตัวเราใช่ไหมมีก็กินมีแต่ลูกอ่ะ
ไหว ต้องมีให้กิน
แต่ทุกวันนี้รู้ไหมว่าเราเหนื่อยรู้ใช่ไหม
เหนื่อยมาก
แล้วทำงานมีวันหยุดไหม
เมื่อก่อนไม่ได้หยุดแต่ตอนนี้ก็มีเพราะว่าคนที่ทำงานก็เยอะขึ้นเงี้ยก็เขาก็จะให้คนหยุดอาทิตย์หนึ่งก็มีคนละวัน
แต่จริงแล้วอยากหยุดไหม
ไม่หยุด
ไม่อยากหยุดใช่ไหมเพราะว่าการหยุดนี่มันไม่ได้เงินใช่ไหม
ใช่ มันต้องหา
แล้วทุกวันนี้ตารางที่ตื่นขึ้นมาเนี่ยตารางที่เราจะต้องทำงานเนี่ยทุกวันทุกวันมันมีอะไรบ้าง
ตื่นเช้ามาต้องเปลี่ยนแพมเพิร์สให้เขาก่อนแล้วก็ไปทำงาน แล้วก็อย่างกลางวันนี้หรือว่าตอนเช้านี้ก็จะเป็นแม่มาทำให้
แล้วลูกใครหุงหาอาหารให้ทานตอนไปโรงเรียน
ก็จะเป็นแม่
แต่งตัวอะไร
แม่จะเป็นคนทำไว้รอ
แม่เป็นคนดูแล
ใช่แล้วเราก็มารับลูกไปโรงเรียน แล้วก็ตอนเลิกเรียนเราก็เป็นคนไปรับทำทุกเองทุกอย่างคนเดียว
แล้วกลับมาจากปั๊มกี่โมงอะ
3 ทุ่ม ไม่เคยกลับเร็ว
โอ้ 3 ทุ่มกลับมา
กลับบ้านคือมืด
ก็มางานทำงานบ้านอีก
ค่ะบางวันก็ซักผ้าถ้าเกิดอย่างแม่ไม่ได้ทำก็ทำ
มีหนี้มีสินไหม
มีค่ะ
ประมาณเท่าไหร่หนี้อะไร
ก็มีหนี้รถมอเตอร์ไซค์กับหนี้ที่เซ็นร้านค้าค่ะ
อ๋อมอเตอร์ไซค์นี่มันจำเป็นอยู่แล้วนะ
ใช่ค่ะมันเป็นจำเป็นแล้วมันก็มีคันเดียวด้วย ไม่มีใช่ค่ะ
ต้องส่งลูก แล้วก็ไปทำงานที่ปั๊ม
ใช่ค่ะ
แล้วต้องกลับบ้าน ท้อไหม
ท้อ
เวลาท้อมันแล้วเราทำไงถึงมันกลับมามีกำลังใจกลับมา
ก็ ลูกนั่นแหละ ถ้าเพราะว่าเราคิดว่าถ้าเกิดทุกวันนี้คิดแค่ว่าถ้าเกิดไม่มีเราอ่ะ ลูกก็ไม่มีที่พึ่งนะ
มีความฝันอยากจะทำอะไรถ้าได้เงินสักก้อนอยากจะทำอะไร
ก็ถ้าเกิดแบบว่าถ้ามีแบบ สักก้อนหนึ่งก็จะขายลอตเตอรี่ลองขายดูเผื่อ
อ๋อเอาโควต้าของสามีไป
มันเป็นแบบว่า ใช่
แต่คราวนี้เมื่อได้โควต้ามาแล้วเนี่ยจะขายตรงไหนที่ปั๊มใช่ไหม
ไม่ได้ขายที่ปั๊มค่ะจะขี่มอเตอร์ไซค์ขาย
ทั้งสามีก็ป่วย และลูกอีก2 คน
ยังไงก็ต้องไหว
และนี่คือแม่ที่สู้ชีวิตอย่างแท้จริงนะครับ วันนี้ทางรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เราจะมอบทุนทรัพย์ให้กับคุณนรินทร์ไว้นะครับ 10,000 บาทไว้เป็นกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไปครับ
พร้อมด้วยถุงยังชีพ1ถุงนะครับเอาไว้บรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นก่อนนะ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับต้องยอมรับเลยนะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับคุณนรินทร์เนี่ยและครอบครัวนี่มันหนักมากจริงๆในระหว่างที่เธอไปทำงานต้อนรับคนที่มาเติมน้ำมันแต่เบื้องหลังของเธอนั้นมีทั้งปัญหาแล้วก็ภาระหน้าที่ที่เธอต้องจัดการ ผมต้องขอยอมรับหัวใจนักสู้อย่างเธอ ผมเชื่อว่า เธอมีท้อบ้าง แต่คนคนนี้ไม่ถอยแน่นอนครับ
ไม่เคยถอยแม้กระทั่งเรื่องงาน และก็ไม่เคยหนีแม้กระทั่งเรื่องครอบครัวนะครับ แล้วพร้อมที่จะนำพาสี่ชีวิตที่เหลือเนี่ยอยู่ไปให้รอด แล้วเธอทำมา ได้ดีมากๆจนกระทั่งปัจจุบันนี้นะครับเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับคนที่กำลังเผชิญปัญหาต่างๆถ้าเราไม่ท้อไม่ถอยสักอย่าง ความสำเร็จ ก็จะเป็นของเราครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเวลาหมดลงแล้วนะครับแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สัวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับ
ขอขอบคุณรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เงินทุนก้อนนี้ จะขอเก็บไว้ให้ลูกและดูแลครอบครัว ต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
การให้ที่ยิ่งใหญ่คือการให้โอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คน ร่วมสร้างสังคมแห่งการให้ที่ยั่งยืนไปกับพวกเรา เพราะสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเชื่อว่าการส่งต่อความสุขสร้างสังคมที่มีความสุข รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
Amarin Tiwi.